สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับในคลิปนี้โอ้โหสะใจอย่างแรงสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนเขมรนะ พยายามแบบอย่าทำผิดกฎหมายพยายามอย่าสร้างวาทกรรมนะครับ เตือนนะเตือนจริงๆเนี่ยผมพูดซอฟต์มากเลยนะแต่ว่าเตือนค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากว่ามีเพจของ Army Military Force นะครับได้เอามาลงเอาไว้นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมีทั้งคลิปแล้วก็เรื่องนะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ พูดกันตามตรงนะครับเพื่อนๆอยู่ดีไม่ว่าดีนะพวกเขมรเนี่ยไปอยู่บ้านไหนไปอยู่บ้านเมืองใครก็ทำ เรื่องให้เขาเดือดร้อนอยู่เสมอนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาโดยนะครับรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาเตือนนะครับถ่ายทอดโดย Army Military Force ของไทยนะครับอันนี้เป็นเพจของไทยเราเองเนี่ย ได้มีการเอาข่าวนี้มาลงนะครับเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทยด้วยนะครับแล้วก็ดูความคืบหน้าของชาวเขมรที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปอยู่บ้านเมืองเขาก็ไปทำให้เขาเดือดร้อนนะครับเนื้อข่าวบอกว่าด่วนรัฐบาลสหรัฐออกคำเตือนไปยังชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา อย่างถูกต้องตามกฎหมายหมายถึงว่า ชาวกัมพูชาที่อยู่อย่างถูกกฎหมายเนี่ยกำลังรวมตัวทำกิจกรรมทางการเมืองว่าห้ามใช้วาทกรรมแอบอ้างหรือนำสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการชุมนุมดังกล่าวที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทยหากฝ่าฝืนต่อคำเตือนนี้นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยรัฐบาลเองมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะดำเนินคดีและขึ้นบัญชีดำต่อกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวจึงทำให้สื่อกัมพูชาไม่พอใจแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อชาวกัมพูชาเอ้า <laughs> กูงง มึงจะไปไม่พอใจเขาทำเหี้ยอะไร โอ้โหกูเอ้ย กูไม่อยากจะเชื่อเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ก็คือวันนี้ที่ผมบันทึกรายการอยู่คือวันที่11พฤษภาคม 2568 นะครับเมื่อวานก็คือวันที่14หรือเปล่านะเพราะว่า ทางอาร์มี่เนี่ยเขาได้ลงคลิปนี้เมื่อ 13 ชั่วโมงที่แล้วนะครับในช่วงของวันที่ 14 และ 15 นี่แหละประมาณนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงเช้าของเมื่อวานชาวกัมพูชารวมตัวกันประมาณ10กว่าคนฮะ10กว่าคนเองเหรอรวมถึงพระภิกษุชุมนุมประท้วงกดดันรัฐบาลฮุนเซนให้ผลักดันประเด็น อธิปไตยเกาะกูดมึงยังไม่เลิกอีกและปราสาทตาเมือนธมเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีกับประเทศไทยต่อศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์และก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลฮุนมาเน็ตพิจารณาประเด็นทางการเมืองและปัญหาทางชายแดนของกัมพูชากับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศไทยนั่นเองนอกจากนี้นะครับกลุ่มชุมนุมชาวกัมพูชายังเรียกร้องให้รัฐบาลฮุนเซนปล่อยตัวนักโทษการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ฟื้นฟูอธิปไตยในกัมพูชาไปสู่ระดับสากลอีกด้วย โอ้โหถ้าเนื้อข่าวเป็นอย่างเงี้ยโดยสรุปเลยนะครับว่า กลุ่มที่มาชุมนุมเนี่ยเป็นฝ่ายค้านนะเป็นฝ่ายค้านกับรัฐบาลฮุนเซนนะครับแต่ก็มาออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยได้มีการ เอาเรื่องที่มีข้อพิพาทเรื่องข้อพิพาททั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชายแดนปราสาทตาเมืองธมแล้วก็เกาะกูดเนี่ยขึ้นกับศาลโลกนะครับก็เลยออกมาชุมนุม10กว่าคนนะ10กว่าคนแล้วทีเนี้ยน่าทุเรศใจมากๆนะครับตามภาพข่าวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณเวลานี้นะ ทุเรศมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับเอาเด็ก กับพระสงฆ์มาอันนี้เป็นเรื่องที่ทุเรศที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมาเท่าที่เคยเห็นมาเลยคือการเอาเด็ก มาต่อสู้กับเรื่องนี้แล้วก็พระภิกษุซึ่งพระภิกษุเองเนี่ยเอาจริงๆนะไม่ควรมาเกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวกับทางโลกแล้วการหอบลูกหอบหลานมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาพจำนะครับเป็น digital footprint ต่อไปในอนาคตถ้าเขามาเห็นตัวเองเนี่ยเขาคงมานั่งส่ายหัวว่าโอ้โหกูเป็นเจนตัวเท่านี้มึงก็ยังเอากูมาอะไรประมาณนี้นะครับผมมองว่า เป็นเรื่องที่น่าทุเรศมากๆสำหรับสิ่งที่เขมรทำอยู่ณเวลานี้นะครับก็คือการสร้างม็อบนะครับเล็กๆเพื่อออกมาเรียกร้องอธิปไตยในดินแดนที่มึงไม่ได้มีสิทธิ์ใดๆในการได้รับนี่ถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเตือนขนาดนี้มึงควรละอายนะเอาจริงๆควรละอายต่อการกระทำของตัวเองที่พยายามทำอยู่ณเวลาปัจจุบันว่ามาเรียกร้องนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงบริเวณไหนด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะเป็น หน้าสถานทูตกัมพูชาหรือหน้าสถานทูตไทยหรือบนถนนในส่วนไหนของสหรัฐอเมริกาในเมืองไหนเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับอันนี้ขออภัยด้วยก็แล้วกันผมอ่านตามข่าวของ Army Military Force เขาได้เอามาลงเอาไว้นะครับแต่จะเป็นจุดไหนอะไรยังไงไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยครับประเด็นสำคัญคือคนกลุ่มนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นกลุ่มฝ่ายค้านอย่างแน่นอนไม่งั้นคงไม่เรียกร้องให้นักโทษทางฝ่ายค้านเนี่ยออกจากคุกนะครับแล้วก็ยังมาเรียกร้องอธิปไตยโดยที่ตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์เลยแม้แต่น้อยแล้วจะมาสร้างวาทกรรมนะครับที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทยนี่เสื่อมเสียลงไปอีกนะครับอันนี้สหรัฐออกมาออกตัวแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นในเรื่องนี้นะครับเนี่ยยังโดนอะไรนะท่านทูตจากฝรั่งเศสเนี่ยด่าเอาแบบทางอ้อมยังไม่รู้ตัวด้วยอีกนะ มีข่าวใช่ไหมครับผมไม่ได้ทำข่าวนั้นเลยเนื่องจากว่าเพื่อนๆทำไปหลายช่องแล้วผมก็เลยคิดว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะต้องพูดถึงอีกเพราะว่าทุกคนนั้นพูดถึงในประเด็นนี้ เรียบร้อยไปแล้วรวมทั้งป๋าหนุ่ยด้วยนะครับ ได้พูดถึงไปแล้วว่าทางทูตนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าให้ทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยไปแก้ไขในเรื่องนี้เองอย่าลากคนอื่น อย่าลากคนอื่นเขาไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนในเรื่องนั้นนะครับนี่มึงจะพึ่งคนอื่นหมดเลยนะพึ่งสหรัฐอเมริกาพึ่งจีนด้วยนะพึ่งรัสเซียด้วยนะเพื่อนๆญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาในส่วนของฝรั่งเศสอีกนะครับโอ้โดนท่านทูตตอบกลับเป็นไงหน้าหงายสะใจกันทั้งโลกเลยเอาพูดจริงๆเถอะสะใจกันทั้งอาเซียนเลยนะครับกับเขมรทำตัว ทุเรศอะทำตัวอัปรีจันไรมากๆผมพูดเลยนะครับบอกเลยว่าเที่ยวนี้นะไม่มีใครเข้าข้างเขมรเลยนะครับโอ้โหจะบอกว่าเป็นที่น่าสงสารก็ไม่ครับเป็นที่น่าสมเพชเวทนาจริงๆนะเอาล่ะเพื่อนๆได้ยินข่าวนี้แล้วนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะอยากให้เพื่อนๆนั้นแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีข้อมูลใดๆที่น่าสนใจอยากจะเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับรบกวนแชร์หรือแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาได้ในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ